แพ้ชนะ จึงขับพระยาช้างศึกเข้าปะทะสมเด็จพระนเรศวร พระยาช้างศึกทั้งสองกษัตริย์จึงโหมประจันกัน ด้วยมหาวีรกรรมยุทธหัตถี คชยุทธระบือระบัด พลายพัทโกงัดเจ้าพระยาชัยยานุภาพเบนจนขวางตัว พระมหาอุปราชาได้ทีจ้วงฟันด้วยพระแสงของเงา สมเด็จพระนเรศวรเบี่ยงพระองค์หลบทัน ถูกแต่ชายพระมาลาบินไป ซึ่งในกาลต่อมาปรากฏนามในพระราชพงศาวดารว่า พระมาลาเบี่ยง สมเด็จพระนเรศวรทรงมีขัตติยมานะเด็ดเดี่ยว จึงกระชับช้างทรงเจ้าพระยาชัยยานุภาพ เข้าโหมแทงพลายพัทโทอย่างไม่ลดละ และช้างทรงก็สำนึกรู้ดีว่า หากไม่สู้สุดกำลังเสียแล้ว สมเด็จพระนเรศวรคงพ่ายแพ้สิ้นพระชนม์เป็นแน่ พลันฤทธานุภาพแห่งมหาวีรกรรมยุทธหัตถีก็ปรากฏเกริกฟ้า สมเด็จพระนเรศวรตั้งพระทัยกับพ่อพลายเป็นหนึ่งเดียว เกาะเกี่ยวกัน เป็นกระแสสายแห่งความมุ่งมั่น โหมดันปะทะสุดกำลัง สมเด็จพระนเรศวรจึงจ้วงพระแสงของเงาฟันลงที่ไหล่ขวาของพระมหาอุปราชา จนสิ้นพระชนม์บนคอช้างกลางศึกยุทธหัตถี ชัยชนะและความเป็นไทยสถิตฟ้าจารึกดิน เจ้าพระยาชัยยานุภาพช้างทรงแสนรู้คู่พระบารมี ได้รับพระราชทานนามว่า เจ้าพระยาปราบหงสาวดี และการศึกครั้งนี้ถือเป็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ชาติไทย คนไทยทั้งแผ่นดินได้รับอิสรภาพ ด้วยพระมหาวีรกรรมยุทธหัตถี แห่งองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช